เมื่อวานจะมีอะไรให้วงเล็บให้เลยว่าเราต้องทำอะไรก่อน คู่หน้าก่อนหรือคู่หลังก่อน แต่วันนี้ไม่มีวงเล็บให้นะ การบวกทศนิยมสามจำนวนก็บวกเหมือน การบวก ทศนิยมสองจำนวน เราจะเริ่มบวกทีละคู่ก่อน และเหลือที่เหลือเราก็จะเอามาบวกอีกทีหนึ่งอ่ะมาดู อันนี้ไม่มีวงเล็บให้ แต่ให้นักเรียนพิจารณาดูว่านักเรียนจะบวกอะไรก่อนนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคือ หนึ่งจุดหก บวก สามจุดห้า บวก หนึ่งจุดสี่ เวลาบวกในที่นี้ไม่มีอะไรให้
ไม่มีวงเล็บ
อ่านักเรียนจะเลือกซิว่านักเรียนจะบวกอะไรแล้วการบวกนักเรียนอาจจะจับ
หนึ่งจุดหกบวกสาม
คู่บวกยังไงก็ได้สลับที่การบวกก็ได้เพราะว่าค่าจะไม่ไม่เปลี่ยน นักเรียนดูว่านักเรียนจะบวกอะไรแล้วง่ายที่สุด
สามจุดห้าบวกหนึ่งจุดสี่
สามจุดห้า บวก หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมอ่ะคนอื่นคิดว่าอะไรอีก
สามจุดห้าบวก
หนูจะเอาสามจุดห้า บวก หนึ่งจุดสี่ ก่อนอ่ะคนอื่นคิดยังไง
เอาบวกสามทีเลยได้สามทีเลย
อ่ะจับคู่ก่อนว่าเราจะบวกคู่ไหนก่อนดี
หนึ่งจุดหกบวกหนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดหก บวก สามจุดห้า
หนึ่งบวกหนึ่งจุดหกบวกหนึ่งจุดหกหนึ่งจุดหกบวกหนึ่งจุดสี่
อ่ะเพื่อนบอกว่า หนึ่งจุดหก บวก หนึ่งจุดสี่ ครูว่ามันเป็นอะไรที่ง่าย เพราะว่า
เท่ากับหกจุดห้า
อ่ะแนวคิดนักเรียนดู หนึ่งจุดหก เนี่ยบวกกับ หนึ่งจุดสี่ เพราะว่า หก บวก สี่ ได้อะไร
ศูนย์
สิบ ใช่ไหม หก บวก สี่ ได้ สิบ อ่ะถามจำนวนเต็มก่อน หก บวก สี่ ได้
สิบใส่ศูนย์หนึ่ง
สิบอ่าแต่ว่าถ้านักเรียนเอา หก บวก ห้า ได้อะไร สิบเอ็ด เอาตัวอะไรบวกกันก่อน เวลาหาผลบวกนักเรียนจะต้องนำตัว ตามหลักที่น้อยที่สุดในที่นี้คือหลักส่วน สิบ บวกกันก่อน ครูก็เอา หก บวก สี่ หก ในหลักส่วน สิบ เนี่ยบวก สี่ ในหลักส่วน สิบ เราก็จะได้
สิบ
สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เวลาบวกให้หาคู่ที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือบวกอะไรที่ลงท้ายเลขอะไรที่จับคู่กันแล้วได้ สิบ มีอะไรบ้างเช่น หนึ่ง กับ เก้า สอง กับ แปด สาม กับ เจ็ด สี่ กับ หก ห้า กับ ห้า ให้เลือก จำนวนนะคะ เลขที่อยู่ทางด้านหลังก่อนนะคะ อ่ะดูอ่ะเวลาคิดนะคะ วิธีทำนักเรียนต้องคิดอะไรคะ หนึ่งจุดหก บวกด้วย หนึ่งจุดสี่ ที่เราเลือกไว้อ่ะบวกกันนะคะพอเวลาเริ่มบวกจะเริ่มบวกจากหลัก อะไรคะส่วนสิบก่อนหกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งก่อนบวกในหลักหน่วยใส่จุดทศนิยมทีนี้อ่ะบวกในหลักหน่วยหนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกที่ทดเป็นสาม จากนั้นเราก็นำจำนวนที่เหลืออยู่ก็คืออะไร สามจุดห้า มาตั้งบวกต่อ นะฮะก็บวกต่อด้วย สามจุดห้า บวกต่อด้วย สามจุดห้า นะคะ อ่ะ ก่อนหาผลบวกนักเรียนต้องขีดอะไรขีดเส้นใต้ก่อนนะคะ ตัวบวกอ่ะ บวกในหลักส่วนสิบ ศูนย์บวกห้าได้ห้า
ห้า ก็จะบวก
ใส่จุดทศนิยมนะคะบวกในหลักหน่วยสามบวกสามได้เท่ากับหก
หก
อ่ะเราก็จะได้ค่าคือ
หกจุดห้า
หกจุดห้า
ทำเลยมันง่ายจังเลย
อ่ะ มาดูต่อไป
อย่างที่สอง
อ่ะดูอีกหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างที่สอง
อืม
อ่ะ
สองจุดห้าห้าบวก
อ่ะดู
สองจุดห้าห้าบวกสองจุดสองแปดบวกศูนย์จุดสอง
ปิยวัฒน์ นะครูจะถามปิยวัฒน์ว่า สองจุดห้าห้า บวก สองจุดสองแปด บวก ศูนย์จุดเจ็ดสอง เอาเลขจำนวนใดมาบวกกัน นะจำนวนคู่ไหนบวกกันแล้วได้อะไรที่ง่ายที่สุด
ผมผม
อ่ะดูค่ะ ครูบอกแล้วว่าอันนี้
ผมผมผม
เขาบอกว่า สองจุดห้าห้า บวก สองจุดสองแปด นักเรียนคิดว่ามันง่ายพอไหมคะ นักเรียนสังเกตว่าอันนี้เป็นการบวกทศนิยม
สองจุดสองแปดบวกศูนย์จุดเจ็ดสอง
อ่าเพื่อนบอกว่า สองจุดสองแปด บวก ศูนย์จุดเจ็ดสองอันนี้เป็นการบวกทศนิยม
เจ็ดสอง
สองตำแหน่งนะคะบวกสองตำแหน่งบวกหมดเลยสามจำนวนฉะนั้นง่ายแก่การที่เราจะมองเราก็ดูว่าตัวสุดท้ายในหลักส่วน ร้อยของเรามีเลขอะไรบ้างอันนี้เลขห้าอันนี้เลขแปดจำนวนนี้เลขสองนักเรียนสมควรเอาอะไรมาบวกกันแล้วได้สิบ
สองจุดสองแปดบวกศูนย์จุดเจ็ดสอง
อ่าเพราะว่าแปดกับสองเนี่ยบวกกันรวมกันแล้วได้สิบฉะนั้นคู่แรกที่นักเรียนจะนำมาบวกก็คือ สองจุดสองแปด บวก ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะเวลาเอามาคู่นี้มาก่อนนะนักเรียนก็ตั้งเลยนะคะ สองจุดสองแปด บวกนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะคะ อ่ะ นักเรียนก็เริ่มบวกจากหลักส่วนร้อยก่อนสองแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ทด หนึ่ง นะคะบวกในหลัก ตะกี้บวกในหลักส่วนร้อยนะคะต่อไปบวกในหลักส่วนสิบนะคะคือสองบวกเจ็ดได้
แปดเก้าบวกที่หนึ่งเป็นสิบ
เก้าบวกที่ทดอ่าบวกที่ทดอีกเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหน่งใส่จุดทศนิย
ใส่ศูนย์เท่าหนึ่งใส่จุดทศนิยมึใส่จุดทศนิยม
ม
สองบวกศูนย์เท่ากับสองบวกที่หนึ่งเป็นสาม
ต่อ อ่าบวกในหลักส่วนนะคะขอโทษค่ะบวกในหลักหน่วยนะคะสองบวกศูนย์ได้สองบวกที่ทดเป็นสามจบแค่นี้ไหมยังเรายังเหลืออีกจำนวนหนึ่งคือ
สองจุดห้าห้า
บวกต่อไปคือ สองจุดห้าห้า
ใส่ขีดเอ้ย
อ่าขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้ ส่วนบวกห้าห้าส่วนบวกห้า
อ่าบวกในหลักส่วนร้อยศูนย์บวกห้าได้ห้าบวกในหลักส่วนสิบนะคะ
ศูนย์บวกห้าได้ห้า
ศูนย์บวกห้าได้ห้า
บวกบวกกันด้วยใส่จุดทศนิยม
ใส่จุด อ่าใส่จุดทศนิยมอ่าได้ห้า
สองสามบวกสองได้ห้า
อ่าค่ะค่ะ
ตอบห้าจุดห้าห้า
ค่ะนะคะบวกในหลักอะไรคะในหลักนี้นะคะในหลักหน่วยคือสามบวกสองได้ห้านะคะเราก็จะได้คำตอบคือ ห้าจุดห้าห้า นะคะอ่ะเก่งมากอ่ะทีนี้หยิบแบบฝึกหัดมาสมุดนะคะอ่ะการบวกทศนิยมสามจำนวนนะคะให้จับคู่นะคะที่ผลบวกเป็นจำนวนที่มีหลักส่วนสิบเป็นศูนย์อันนี้หลักส่วนสิบหรือหลักส่วนร้อยได้ทั้งนั้นนะคะหลักอันนี้มีอีกนะคะมันไม่ใช่ส่วนสิบอย่างเดียวมันยังมีส่วนร้อยอีกนะคะ นะส่วนสิบหรือส่วนร้อยนะคะเป็นศูนย์นะอ่ะทีนี้ แบบฝึกหัดจงแสดงวิธีนะคะจงแสดงวิธีหาผลบวก พร้อมนะคะ อ่ะดูข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวครูจะให้ปิยวัฒน์นะคะ
เรียบร้อย
ออกมาแสดงวิธีทำหน้าชั้นเรียนนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องทำของเราให้ได้ก่อนนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่ง สี่ จุดหกบวก หนึ่งจุดสาม บวก
บวกสองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ด อันนี้ให้สังเกตในหลักส่วนสิบเพราะว่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งบวกกันทั้งสามจำนวนนะคะสังเกตในหลักส่วนสิบ
ต่อเลยครับแล้วก็ขีดเส้นใต้
นะคะของเรามีเลขอะไรบ้างจำนวนแรกมีเลขหกจำนวนที่สองมีเลขสามจำนวนที่สามมีเลขเจ็ด จำนวนไหนที่บวกกันแล้วเลขลงท้ายนะคะจับคู่บวกแล้วได้สิบมันก็ต้องคือเลขสามกับเลข เจ็ดฉะนั้นนักเรียนสมควรนำ หนึ่งจุดสาม บวก สองจุดเจ็ด ก่อนนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวดูซิว่าปิยวัฒน์จะทำได้หรือไม่นะคะ
เสร็จแล้วครับ ง่ายเกิน
อ่า ให้เวลาอีกสองนาที เสร็จยัง อ่าจะเสร็จแล้ว เวลาทำเนี่ยเล็กก็ใส่เลขไปเนี่ยละช่องเลย อ่ะ
เสร็จแล้ว
หลายคนเสร็จแล้วนะ อ่ะ ทีนี้ อาสาสมัครของเราเมื่อตะกี้นี่คือปิยวัฒน์อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่าเชิญค่ะ เชิญค่ะ อ่าดูซิว่าเพื่อนจะทำถูกไหมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนจะทำให้ดูและตรวจกับของตัวเองด้วยว่าเพื่อนทำถูกไหมนะคะ อ่า เริ่มค่ะ บอกแล้วจำนวนแรกที่เราจะบวกคือจำนวนไหนคะ อ่า บอกว่าตั้งเลย อ่าเขียนเลย หนึ่ง อ่าบวก อ่าบวก บวกอะไร อ่าดูเพื่อนด้วยนะคะ อ่า ทำยังไง ขีดเส้น อ่ะขีดเส้น อ่าบวกในหลัก อันนี้หลักอะไรคะ
หลักหน่วย
หลักส่วนสิบค่ะ ถ้าหลังทศนิยมตัวแรกนะคะ หลังนะคะเป็นหลักส่วนสิบค่ะ อ่า สามบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ใส่ลงไป อ่าสามบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ใส่ลงไปค่ะ